นี่นะครับบรรยากาศตอน
มาเร็วเร็ว วะ
6:46 นะครับ
เจ็ดเยอะ
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
สวยเยอะ
กำลัง <coughs> ขับมาจากกรุงเทพตอนนี้ก็
ไม่มีป้ายด้วยดินี่ขุนหารแล้ว พลายบึงขุนหารกันทรลักษ์
นะครับไพรบึงขุนหาญกันทรลักษ์ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัด
สุพรรณ
สุพรรณครับ <coughs> ครับสุพรรณอำเภอกันทรลักษ์ครับ
ติดกับเขาพระวิหารที่สุพรรณ
ครับ ใช่ครับผมเป็นอำเภอใหม่แล้วก็จังหวัดใหม่ที่เกิดมาหลังจากอำเภอ
สงครามโลกครั้งที่สี่
จังหวัดอะไรนะครับจังหวัดที่77นี่คือจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุทุมพรพิสัย
จังหวัดอุทุมพรพิสัยครับอำเภอตราดนะครับติดกัน
ละแงะอำเภอละแงะติดกับยะลา
ครับติดกับละยาครับติดกับละยา
ไปกินยาแก้บ้าไป
<laughs> ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ
พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นอยู่เชียงใหม่
พระอาทิตย์ กำลังจะขึ้นที่เชียงใหม่นะครับเราก็ถ่ายอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับตอนนี้
ดอยสุเทพ
คือว่า <laughs> ที่นั่งรถกันมานี่แม่ง
บ้าทุกคน แป๊บเดียวไปทั่วประเทศ
<laughs> กล้องแม่งถ่ายที่เดียวแต่ว่าพื้นที่นี่รู้สึกว่าจะโอ้โหนะอยู่ทั่วประเทศเลยฮะแต่พื้นที่จริงๆนะครับตอนนี้นะครับก็คือถ่ายอยู่ในรถครับพี่น้องครับกำลังแซง10 ล้อครับ10 ล้อแซงแซงแซงครับโอ้โหมีแบบตีแต่2ทีแต่ไม่ดังนะครับ เอาต้นไม้มาแล้วก็บรรยากาศนะครับบ้านนอกบ้านนอกนะครับโคตรบ้านนอกเลยครับดูได้นะฮะ
เนี่ยถ่ายให้เป็นเงี้ยจะมีแสงอุ่นอะไร
มีแสงครับโอ้โหสวยงามมาก
พระอาทิตย์มันอยู่ขอบของเฟรม
โอ้ยโอ้โหครับ
เพราะพี่ไปเรียนที่ฟิลิกมา
เห็นไหมครับ เนี่ยครับนู่นนะครับมองเห็นหนอนครับอยู่บนยอดไม้นิดนึงนะ แล้วก็ตอนนี้ก็
กล้องฮะ
เวลา
ชัดขนาดนั้น
6:47
เชฟไปเลยเอาโน้ตอุดมมาเปิดคอมเล็กดูเนาะ
นาที โอ้สวยงามมากครับตอนนี้พระอาทิตย์ครับดูนะ
สอง บอร์ด
มันถ่ายขนาดเห็นหนอนบนหญ้าเลยอ่ะสุดยอด
ครับผมตัวเมื่อกี้ผมเห็นกิ้งก่า2ตัวกินกันอยู่
นี่ หนอนเย็ดกันนี่ก็เห็นเลย
เมื่อกี้ปั๊บปั๊บปั๊บเลยฮะเมื่อกี้นะฮะใช่และตอนนี้นะครับดูสังเกตดูดีนะครับรอบพระอาทิตย์นี้ก็จะมีนะครับแสงทรงกลดนะครับดูจากในจอแล้วก็รุนแรงมากนะครับตอนนี้
เห็นแบบหนอนด้วย
บนพระอาทิตย์ก็มี สองหญิงชราหนึ่งแก่